เออ ค่อยคุยกันเหรอ ค่อยคุยกันเหรอ เออ กับคอเสื้อคุยด้วย <laughs> ค่อยๆคุยกันเหรอ เออ เออ เออคุยกันเหรอ นะ คุยเหรอ มันเคี้ยวเหรอ อ๋อ คุย คุยเยอะแล้วมั้งฮะ คุยเยอะแล้ว คุยมากไปแล้วขี้โม้เลยเว้ย เออ เออ โอ้ยไม่เหนื่อยได้ไง อืม ไม่เหนื่อยยังไงครับฮะ อ๋อ ทำท่าอะไรเนี่ยจะต่อยมวยเหรอ
จะแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเหรอลูก
ฮะเอาแปลงร่างเหรอ ไอ้ไอ้เจ้ยโอ้โอ้โจ้ยโอ้โจ้ยโอ้โจ้ยโอ้
อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้ โห
<chuckles>
โจ้ย
โอ้โห
โอ้โจ้ย เฮ้ยเอาเนี่ยเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อืม
เฮ้ยเอา
โอ้โห
โอ้โหดูหน้าเขาดูหน้าเขา ดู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 หน้าดูหน้าโอ้
โอ้โหโอ้โห
เอา
โหโอ้โหโอ้โห
เอาจริงเลยนะเอาจริงเลย
อืม ระเหิดอะลูกระเหิด
กี่โมงแล้ว
อะจะอะจะอะ
เฮ้ยป้อนนมมันไอ้ป้อนยาลูกมัน
อากัปตันเหนื่อยยังลูกเหนื่อยแล้วพอลูกเนาะ
ป้อนอีกเหรอ ไม่พอ